นะครับมีข่าวอะไรมาฝากกันบ้างครับวันนี้
ค่ะ อ่าเริ่มต้นข่าวแรกนะคะ กับเรื่องราวของคู่รักคู่นี้เลยค่ะเบนซ์กับมิก
อืม ครับ
ล่าสุดเตรียมจะปั๊มทายาทแล้วนะคะ โดยระบุด้วยว่าจะมีให้ทันปีวอก
โอ้โหปีลิงนั่นเองนะครับตามกัน
เอ อจะเป็นเพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ เพราะมีหมอดูกล่าวไว้ค่ะว่าบ้านไหนมีคนเกิดปีนักษัตริย์เดียวกันถึงสามคนจะดี เลยทำให้คู่สามีภรรยาอย่างมิกบรมวุฒิและเบนซ์พรชิตานะคะ วางแผนมีลูกให้ทันปีวอกค่ะ โดยเบนซ์เองบอกว่าตอนนี้ต้องทานยาปรับฮอร์โมนเพื่อเตรียมพร้อมกับการมีลูกนะคะ ส่วนฝ่ายชายก็ต้องฟิตร่างกายค่ะ เตรียมพร้อมรับศึกอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะต้องควักเงินจ่ายนะคะ เพื่อพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนไม่เลื่อน
เลื่อนแค่หกเดือนหกเดือนข้างหน้าจะเริ่มปั้มกันกระหน่ำเลยครับผม
ปรึกษาฉันหรือยัง
ไม่ปรึกษาครับผม
เอาละละละ
คืออยากให้ลูกเกิดปีลิงดังนั้นครึ่งปีหน้าครึ่งปีห้าแปดก็ต้องสะกิดกันปั้มตลอดแหละครับ เราสองคนปีลิงหมดเลยครับแล้วพอดีว่ามีคนมาทักบอกว่าถ้าเกิดบ้านเดียวกันน่ะ
ควรจะต้องมีลิงสามตัว
มีนักสัตว์เดียวกันถึงสามคนน่ะจะดี
กำลังคิดว่าจะไปเก็บไข่ก่อน
ใช่เพราะเบนซ์ให้โอกาสเราทดลองด้วยตัวเราเองแค่ไม่กี่เดือนเองนะที่หนูคุยเนาะไม่กี่เดือนถ้าไม่มีน้ำยาก็หาหมอครับผม
เริ่มแก่ ตอนแรกไม่ได้คิดเยอะนะแต่พอไปเจอคุยกับคนอื่นแล้วคิดในใจว่าถ้ามีลูกคนเดียวไม่ต้อง เพราะว่าทำคนเดียวทีเดียวเสร็จเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากมีหลายคนนะคะต้องเก็บไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเริ่มแก่อนาคตก็ไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนอะไรเงี้ยก็เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไข่มันจะได้แข็งแรงคือถ้าทำจริงๆอ่ะไม่อยากเสียตังค์เป็นเป็นคนรู้สึกว่า
อืม
ทำอะไรเงี้ยมันมันแพงอ่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเสียดายตังค์เนาะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องกินเพื่อให้แบบไข่มันสมบูรณ์แล้วก็ออกมาแบบเยอะๆหน่อยแล้วเก็บไปอยากมีหลายคนก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องเก็บไข่ล่วงหน้า
อืม อืม ยังต่ำอยากจะมีถึงสามครับ
อยากมีลูกเยอะๆ
อยากมีลูกเยอะๆ
นะครับทั้งคู่ยังแอบกระซิบอีกต่ออีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มหาที่พึ่งทางใจไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับถ้าเกิดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยจะต้องไปขอสิ่งสิ่งเดียวกันก็คือขอให้ได้ลูกในเร็ววันนี้ครับ
อืม อืม
นี่ไงคนเกิดปีลิงเนี่ยหน้าตาดีครับ
ค่ะ ชัดเลยว่าน้องพัดเกิดปี
ปีลิงครับผม
ตายไม่น่าเชื่อเลยเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ
พี่ลูกแก้วเกิดปีอะไรครับ
อยากเกิดปีลิงด้วยได้ไหมแต่เกิดปีหมู
โอ้ยงั้นเราห่างกันหนึ่งรอบเลยเหรอครับ
ตีนะบอกเกิดปีหมูไงได้ยินไหมเนี่ยเออ
<laughs>